สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูเหรียญกันหน่อยนะ ง่วงนอนด้วย ช่วงนี้ง่วงนอนอ่ะไม่รู้เป็นไร เดี๋ยว 4.1 ล้านนะ 4.1 ล้านแล้วก็มาดูหน่อยว่าเหรียญไหนขึ้นบ้าง BTT 70,000 กว่านะ 70,000 กว่า โอ้ ICP ลงแล้วเนี่ย ลงไป 13% แต่ก็ยังสูงอยู่นะ 17.7 นี่ถือว่ายังสูงอยู่นะ เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อย อ๋อ มันย่อลงมา มันทำนายไฮ โอ้ มันทะลุ 20 บาทแล้วเหรอ 20.9 อ่ะ โอ้แต่ก็ย่อลงแรงเหมือนกัน เนี่ย วันนี้มันย่อแต่ว่ามันก็ยังสูงอยู่ ดูหน่อย ชิบะก็มาเนี่ย เหรียญหมา ถ้าเหรียญหมามานี่แสดงว่าด็อกก็ต้องมาตามด้วยนะ โอ้โห ดูเด้ เนี่ยจำได้ว่ามีคนคอมเมนต์น่ะบอกว่า เหรียญด็อกเนี่ยแหละ เหมือนมีคนคอมเมนต์นะว่าเหรียญด็อกเนี่ยแหละ เหมือนเขาจะซื้อเหรียญด็อกนะ ไม่รู้ใครคอมเมนต์น่ะ เดี๋ยวจำไม่ได้เดี๋ยวต้องกลับไปดูเห็นปะมันมาจริงนะเห็นไหมบอกแล้วว่า เหรียญมีมอ่ะบางทีมัน ก็เก็งได้นะ ไม่ใช่ไม่ได้นะ เพราะว่าเวลา ถ้าสมมุติว่า บางคนอ่ะคิดว่าเหรียญมีมอ่ะมันไม่มีค่าไงมันทำอะไรไม่ได้อ่ะแต่ความจริงมันก็คือเหรียญ ชนิดนึงนั่นแหละ เพราะคือก่อนนั้นเนี่ยส่วนตัว ตอนเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วอ่ะเราคิดว่าเหรียญมีมมันเป็นเหรียญไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยเหรียญ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นเหรียญขยะนะ แต่มันไม่ได้เหรียญขยะนะเพราะว่าถ้าดูตอนช่วง บิตช่วงเหรียญช่วงคลิปเหรียญคริปโตเป็นช่วงขาลงอ่ะ เดี๋ยวให้ดูเนี่ยมันลงมาจุด 04นะ จากจุด7นะ จุด7ใช่ไหมลงมาจุด04สมมติมี100 บาทมันลงมาเหลือ5 บาทนะ สมมติ100สมมติในอดีตอ่ะมันมี100 บาทอ่ะมันลงมาเหลือ5 บาท เหลือ5 บาท เทียบกันนะให้เทียบกันดูนะ และเหรียญอื่นมันลงประมาณนี้ไหมก็ประมาณนี้แหละ มันก็ประมาณนี้แหละ <laughs> 100ก็เหลือ5 บาทเหมือนกันบางคนน้อยกว่านี้ด้วย 2-3 บาทก็มีเลย ถ้าเกิดเป็นเหรียญที่แบบ เหรียญอย่างเงี้ยมันก็ลงมามันก็เท่ากันบางเหรียญอาจจะดีหน่อย10 เท่าอะไรเงี้ยตอนมันขึ้นเนี่ยเห็นป่ะ เวลามันขึ้นมันก็ขึ้นได้อยู่นะเห็นป่ะขึ้นมาจุด22นี่ขึ้นมาต้องขีดเด้งแล้วเนี่ย 4-5 เด้งแล้วเห็นไหม ขึ้นมาอีกแวบหนึ่งก็มันก็จะทะลุนิวไฮได้นะเนี่ยเห็นไหม มันก็คือเหรียญเหมือนกันน่ะ แต่เหรียญคือตอนแอดมินเข้าใจอ่ะเมื่อก่อนอ่ะคิดว่า ต้องไม่แยกเหรียญเป็นกลุ่มๆเป็นอะไรเงี้ยเก่งอะไรเงี้ย แยกตามแยกเหรียญปุ๊บเป็นกลุ่มๆแต่ความจริงอ่ะ ไม่ว่าเหรียญไหนอ่ะมันก็เสี่ยงกันอ่ะ <laughs> มันก็ต้องเสี่ยงอ่ะ บางคนคิดว่าเหรียญมีมมันไม่น่าขึ้นอะไรเงี้ย เห็นป่ะนี่คือบทพิสูจน์เลยนะ เหรียญมีมเนี่ยขึ้นได้ดีจริงๆเลยเนี่ยเห็นไหม นิวไฮด้วยเหรียญอื่นไม่ได้ทำนะเนี่ยมันบอกแล้ว เราต้องดูวิธีการดูเราต้องดู เม็ดเงินมันไปอันไหนก่อน พอไปอันนั้นเสร็จแล้วมันจะเข้าอันไหนต่ออะไรเงี้ยต้องดูตรงนี้ คือที่ผ่านมาก็เคยย้ำนะย้ำหนาแล้วมันจะเข้าบิตมันเข้าเหรียญใหญ่ก่อน แล้วเงินก็จะปั่นเหรียญเล็ก แต่ที่จุดสำคัญก็คือ เมื่อไหร่ที่มันเป็นขาลงอ่ะเราต้องรีบขายให้ทันเพราะขายไม่ทันเนี่ย จากเงิน100จะเหลือแค่ไม่ถึง10 บาทต้องรีบขายก่อนนะเดี๋ยวให้ดูตัวอื่นด้วยเหมือนกัน ตัวไหนดีอ่ะที่มัน เค้กแล้วกันอย่างเค้กนะ อย่างเค้กเนี่ยเหมือนกันเห็นไหม14 บาทลงมาเหลือ1 บาทเนี่ยลงเยอะเนี่ย เหรียญเค้กเนี่ย44 บาทลงมาเหลือ1 บาทเนี่ย เท่ากับประมาณ3 บาทนะ100 บาทอะลงมาขา เมื่อจุดสูงสุดมันคือ100 บาทใช่ไหม ตอนขาลงอะมันมาลงมาเหลือ3 บาทเทียบง่ายๆนะเทียบจาก100ดีกว่า อันเหรียญไหนอีกอะ เหรียญดอทแล้วกันเหรียญใหญ่หน่อย จาก55นะ ลงมาเหลือ 3.5 บาทนี่ ถ้าเทียบกันง่ายๆนะ100อ่ะลงมาเหลือ6 บาท มันก็ไม่เห็นต่างกันมันไม่ต่างกับเหรียญด็อกเลยเห็นไหมเหรียญดอทเหรียญด็อก เหรียญเค้กเนี่ย ก็ลงมาเหมือนกับพอเลยอ่ะแอดได้ตัวหนึ่งเดี๋ยวดูให้เทียบให้ดูนะ แอดด้าน จาก 3.1 นะลงมาเหลือ 0.22 เนี่ย ก็ลงมาเหลือ 7-8 บาทอ่ะ แต่มุดมี100อ่ะในอดีตอ่ะลงมาเหลือ 7-8 บาทอ่ะถึงบอกว่า เหมือนกันความเสี่ยงอ่ะสมมติในความเสี่ยงที่ว่า ไม่ได้เหมือนกันอะไรสักขนาดนั้นหรอกแต่ว่า มันก็ลงพอๆกันนะจาก100 บาทลงมาเหลือต่ำกว่า10อ่ะทุกอันอ่ะเห็นไหม <laughs> มากน้อยต่างกันอาจจะไม่ได้เยอะมากไง5 บาทกับ6 บาทอะต่างกันไม่ได้เยอะนะ <laughs> ถ้าเทียบกันอย่างเงี้ย ดูให้ดูนะเทียบถึงความเสี่ยง ของเหรียญอะ ตอนขาลงเป็นยังไง เพราะฉะนั้นจุดสำคัญคือ ต้องขายก่อนที่ขาลงจะมาเยือนนะบอกเลยถ้าคุณไม่ขายตรงนั้นอะมันจะกลับไปเหลือเท่านั้นอะเท่าที่เห็นอะ พูดเพ้อเจ้อไปเยอะนะเนี่ยเดี๋ยวเหรียญด็อกไม่รู้มันทำไฮตรงไหนนะมันอาจจะไปขึ้นจุด3อะไรก็ได้แล้วก็พักไปเล่นตัวอื่นอะไรเงี้ยจุด3สำหรับรอบนี้นะแต่คิดว่าคงปั่นไปถึงปลายปีนะแต่ว่า มันคงไม่ได้ขึ้นม้วนเดียวจบอะ มันคงมีขึ้นขึ้นย่อๆขึ้นขึ้นมีขึ้นลงลงขึ้นไปจุด3แล้วย่อลงมาจุด2อะไรเงี้ยต้องมี แล้วกว่าจะไปถึงจุดพีคอะน่าจะในช่วงปลายปีนี้แหละดูเอาแล้วกันนะสำหรับเหรียญด็อก ส่วนตัว เนี่ยเหรียญด็อกเนี่ยเห็นไหม เป็นตัวเหรียญที่ส่วนตัวซื้อน้อยที่สุดซื้อน้อยน้อยน้อยดับหลังๆอ่ะเนี่ยมันยังขึ้นมาเป็นอยู่ในกลางตารางเลยเห็นไหม ขึ้นมาเกินแสนอ่ะซื้อไปไม่รู้ซื้อไป ทุนไม่รู้ซื้อไปเท่าไหร่ไม่รู้ถึง 50,000 หรือเปล่าอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำจำไม่ได้แล้วอ่ะ คือซื้อน้อยกว่าตัวอื่นอ่ะ แต่ก็ติดเนวไว้ปลายนวมไว้บ้างขึ้นมาเป็นแสนนะ เห็นไหมเหรียญด็อก ก็ถึงบอกไง เนี่ย โอ้โห เดี๋ยวดูก่อน เนี่ยมันวนกลุ่มเล่นครั้งที่แล้ว ICP เนี่ยโหก็ฉูเลยขึ้นมาเนี่ยอันนี้มาตาเหรียญหมาบ้างเหรียญด็อกแต่เหรียญชิบะก็ขึ้นนะไม่ใช่ไม่ขึ้นแต่อาจจะขึ้นเพราะมันขึ้นมาแล้วอะขึ้นแรงมาแล้วอะ คือรอบเนี่ยเป็นรอบที่แล้วอะเหรียญชิบะขึ้นแรง เหรียญชิบะอยู่ไหนเนี่ย เนี่ยตานี้ก็ขึ้นแต่ไม่แรงเท่าครั้งก่อน กลายเป็นรอบเนี่ย ตาของรอบเหรียญด็อกขึ้นแทนขึ้นแรงแทน คิดดูในอดีตแอดมินไม่เคยมีเหรียญด็อกนี่ขึ้นเกินแสนนะ มูลค่าเกินแสนเนี่ยมีรอบนี้รอบเดียวแหละที่เกิน รอบพุ่งรอบพยานอ่ะเนี่ยแซงเลยแต่ก่อนมันจะอยู่ใกล้ๆกาล่านี่แหละใกล้ๆกัน <laughs> เนี่ยตอนนี้มันแซงทะลุเหมือนม้ามันวิ่งแซงอ่ะขึ้นไปกลางตารางแล้ว ขึ้นไปกลางไม่แน่นะถ้า จับดีๆเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปหัวตารางได้นะ โอเคจะต้อง7 นาทีแล้วพูดเยอะไปโอเคตัดคลิปก่อน